มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ คือช่วงนี้เนี่ยถ้าถามถึงกระแสที่มาแรงในโลกมวยปล้ำนะหลายคนก็ต้องพุ่งเป้าไปที่ข่าวของชาร์ลอต แฟร์กับเบกกี้ลินช์ทางช่องของผมเนี่ยได้ทำคลิปเล่าเหตุการณ์นี้ไปแล้วนะฮะแล้วก็สามารถไปหาชมได้จะเอาลิงก์แปะเอาไว้แต่ทีนี้เนี่ยมันมีอีกเรื่องนึงฮะที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยแต่เป็นข่าวที่เก่าซะหน่อยแต่ต้องถือว่าเป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นภายในเดือนนี้ครับเป็นเหตุการณ์ดราม่าเลยก็ว่าได้นะฮะระหว่าง AEW และ WWE แน่นอนว่าพอเป็นสองค่ายที่กำลังขับเคี่ยวกันแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจตามมาก็คือเรตติ้งครับแล้วพอเรตติ้งเสร็จปุ๊บก็จะมีแรงกระเพื่อมต่อมาที่กลายเป็นกระแสดราม่าซึ่งเราจะมาพูดโดยรวมในคลิปนี้นะฮะและถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวมวยปล้ำข่าวสารต่างๆเนี่ยกดติดตามช่องเอาไว้ได้เลยครับแล้วก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลย จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าเรื่องไทม์ไลน์อาจจะสลับไปมาครับเพราะว่ารวบรวมข่าวมาจากหลายสัปดาห์นะฮะตลอดทั้งเดือนนี้ที่เป็นประเด็นคล้ายๆกันอาจจะมีกระโดดไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะเท้าความกันก่อนก็คือเรื่องราวที่เป็นการแข่งขันเรื่องเรตติ้งระหว่างสองค่ายครับตอนแรกเนี่ยเป็น เอ็น เอ็กซ์ ที กับ Dynamite ของ AEW นะฮะใช้ตรงกันวันเดียวกันซึ่งก็อย่างที่ทราบกันไปแล้วนะฮะสองค่ายมีสลับกันแพ้ชนะขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดสุดมันแต่ก็ไล่กันมาเรื่อยๆครับเป็นสงครามคืนวันพุธนะที่โด่งดังมากของ AEW และ เอ็น เอ็กซ์ ที จนในโค้งสุดท้ายเนี่ยเป็นฝ่าย Dynamite ของ AEW ที่ชนะไปจนทางค่าย เอ็น เอ็กซ์ ที ต้องย้ายไปฉายวันอื่นแล้วก็ต้องปรับผังรายการปรับเปลี่ยนรายการเป็น สองจุดศูนย์ นะฮะแล้วก็ถือเป็นการรีสตาร์ทหลายๆอย่างภายใน นั่นคือจุดเริ่มต้นครับเพราะว่าทางฝั่ง AEW เนี่ยถือว่ามีแรงฮึกเหิมเลยทีเดียวครับพร้อมชนกับรายการหลักของ WWE ในลำดับต่อไปซึ่งพวกเขาก็มีรายการ Rampage ที่เตรียมตัวมาฉายชนกับศึก smackdown ในวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่า WWE มีฐานคนดูที่ค่อนข้างแข็งแรงมาหลายปีนะฮะวัดตามเรตติ้งที่ทะลุล้านมาโดยตลอดทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเรื่องเรตติ้งมันก็เป็นปัจจัยตัวเลขที่เชื่อถือได้นะเพราะว่ามีการวัดกันอย่างจริงจังแล้วก็เป็นข้อมูลครับแต่มันก็จะมีรายละเอียดที่ลึกลงไปอย่างเช่นระยะเวลาการรับชมในแต่ละชั่วโมงอายุของผู้ชมช่องทีวีที่ออกอากาศและช่วงเวลาฉายปัจจัยพวกนี้ครับเป็น detail เล็กๆนะที่จะส่งผลไปถึงเรตติ้งอีกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าต่อให้เรามีเรตติ้งที่เอาไว้ดูอ้างอิงได้แล้วแต่มันก็ยังไม่ใช่ตัวชี้ขาดอยู่ดีนะฮะตรงนี้ก็อยากจะบอกเอาไว้ให้ชั่งน้ำหนักเวลารับฟังข่าวกันดีๆแต่ในทางกลับกันก็ถือว่าเป็นรูปธรรมที่สุดแล้วที่จะใช้พูดถึงเรื่องความนิยมในการแข่งขันของสองค่ายนี้ที่มีตัวเลขคนดูออกมาชัดเจนขอเพิ่มเติมนิดนึงนะเสริมข้อมูลให้กับน้องๆเด็กๆหลายคนนะฮะเผื่อไว้บางคนเนี่ยอาจจะไม่ทันในยุคที่วัดเรตติ้งของวงการทีวีสมัยก่อนย้อนไปตอนนู้นเลยฮะตอนที่อินเทอร์เน็ตยังไม่บูมเท่าปัจจุบันนะฮะเรื่องเรตติ้งนี่สำคัญมากในวงการโทรทัศน์เพราะว่า เราเนี่ยจะสามารถดูทีวีได้ครั้งเดียวเท่านั้นในช่วงเวลานั้น เช่นถ้าตอนสองทุ่มเราเปิดทีวีดูละครช่องสามเนี่ยมันก็จะไม่สามารถไปดูช่องอื่นได้ และกลับกันถ้าเราเบื่อช่องสามเปลี่ยนไปช่องเจ็ดปุ๊บนั่นแปลว่าช่องสามจะเรตติ้งลดลงเท่ากับว่าดึงดูดคนดูต่อไม่ได้ครับเบื้องต้นก็ประมาณเท่านี้นะสำหรับเรตติ้งทีวีในสมัยก่อนยิ่งถ้ารายการที่เรตติ้งสูงๆเนี่ยคนดูชื่นชอบก็จะแบบเฝ้ารอดูเลยว่าวันนี้เวลานี้ฉันจะต้องไม่พลาดสถานีก็จะให้ช่วง prime time ครับออกอากาศก็จะมีโอกาสที่จะบวกเรตติ้งสูงขึ้นไปอีกเพราะว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของคนส่วนใหญ่พอเราพูดถึงเรตติ้งของ AEW และ WWE ก็จะ based on เรื่องนี้นะฮะแต่จะไม่ได้เกี่ยวกับข้อมูลของผู้ชมใน YouTube หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยปกติแล้วศึก smackdown ฉายทางช่อง Fox ครับแต่ว่ามีเหตุเฉพาะกิจนะฮะในวันที่ สิบห้า ตุลาคมเนี่ยย้ายไปฉายที่ Fox Sports วันแทนซึ่งก็เป็นเครือเดียวกันแต่เป็นเคเบิลทีวีนะฮะสำหรับอเมริกาก็ต้องจ่ายเงินดูประเด็นคือทาง AEW ฉายอยู่ที่ช่อง ที เอ็น ที ครับก็เป็นเคเบิลเหมือนกันตรงนี้ยอดคนดูก็จะน้อยกว่าที่เป็นฟรีทีวีอยู่แล้วถ้าใครจำกันได้นะสัปดาห์นั้นเนี่ยจะมีข่าวออกมาว่า AEW Rampage ชนะเรตติ้ง smackdown ได้แล้วซึ่งตัวเลขที่สำคัญเป็นกลุ่มผู้ชมอายุ สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ปีครับซึ่งนี่คือกลุ่มที่มีกำลังทรัพย์และพร้อมสนับสนุนนะครับเป็นกลุ่มหลักที่วงการโทรทัศน์เนี่ยให้ความสนใจเป็นพิเศษเพราะว่ามองว่าใครก็ตามที่ได้คนดูกลุ่มนี้ไปจะมีประโยชน์มากๆตามรายงานคือวันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะผู้ชมทั้งหมดของ smackdown เนี่ยลดลงจากช่วงปกติคือ สองจุดสอง ล้านครับที่เคยทำไว้ในอดีตนะเหลือแค่ แปดแสนหกหมื่นหกพัน เท่านั้นซึ่งเป็นการลดลงจำนวนมากเลยแน่นอนครับเกี่ยวกับการย้ายไปที่ Fox Sports วันด้วยซึ่งเป็นเคเบิลแบบเสียเงินนะฮะก็เลยไม่สามารถดึงดูดผู้ชมได้มากเท่ากับฟรีทีวีแต่ถึงจะเหลือแค่ แปดแสนหกหมื่น ครับแต่ภาพรวมก็ยังมากกว่ารายการ Rampage ที่ได้ยอดไป ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะฮะซึ่งเป็นยอดคนดูที่เพิ่มขึ้นจาก Rampage จากเดิมคือประมาณ ห้าแสน นิดๆซึ่งเอาจริงๆเนี่ย Rampage เคยมีเรตติ้งที่สูงกว่านี้นะฮะในช่วงที่เปิดตัวใหม่ๆอ้าวแล้วที่บอกว่า Rampage ชนะล่ะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่ายอดมันก็เห็นกันอยู่ชัดๆ smackdown แปดแสน ส่วน Rampage ห้าแสน ก็เห็นกันอยู่ว่าใครมากกว่ากันซึ่งนอกจากการวัดภาพรวมแล้วนะฮะก็ยังมี detail เต็มไปหมดอย่างที่บอกครับเช่นระยะเวลาการรับชมในช่วง part ที่สำคัญของโชว์รวมถึงกลุ่มผู้ชมอายุ สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะเอาจริงๆเนี่ยสองรายการนี้ก็ฉายเวลาไม่ตรงกันอยู่แล้วครับ smackdown ฉายก่อนจบก่อนส่วน Rampage เนี่ยฉายทีหลังช่วงดึกๆแต่มันมีจุด peak ที่เปลี่ยนไปครับอันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าการย้ายไปที่ช่อง Fox Sports วันของ smackdown เนี่ยมีการยืดเวลาออกไป สามสิบ นาทีครับและใน segment สุดท้ายที่ยืดออกไปเนี่ยจะไปตรงกับเวลาฉายของ Rampage ใน สามสิบ นาทีแรกเข้าใจง่ายๆก็คือมันจะมีช่วงเวลาที่ฉายพร้อมกันทั้งสองค่ายอยู่ สามสิบ นาทีครับและตรงนี้แหละคนดูจะต้องเลือกว่าจะดูช่องใดช่องหนึ่งจะเห็นได้ชัดครับว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่า สามสิบ นาที head to head นะฮะซึ่งจุดนี้แหละครับที่สำนักข่าวหลายแหล่งเลยนะพาดหัวกันว่า AEW สามารถชนะ WWE ได้แล้วในเรื่องเรตติ้งเพราะว่าใน สามสิบ นาทีนั้นเนี่ย segment ของ smackdown มีผู้ชมอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน วิวนะฮะขณะที่ Rampage เนี่ยได้ไปถึง สามแแสนสองหมื่นแปดพัน วิว และคนที่ออกมาฉลองชัยชนะเป็นคนแรกๆไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่คือโทนี่ข่านประธานใหญ่แห่ง AEW นั่นเอง ไม่นานต่อมาครับก็มีดราม่าเกิดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เมื่อหลายคนยังมองว่า WWE ชนะอยู่ดีนะ หากมองจากยอดคนดูโดยรวม เช่น Twitter นี้ครับทำให้โทนี่ข่านต้องออกมาตอบโต้เองนะฮะ โดยอ้างจากข้อมูล สามสิบ นาที Head to Head ที่ได้กล่าวไป แล้วก็บอกว่า Rampage เนี่ยคือฝ่ายชนะ นอกจากโทนี่ข่านก็ยังมีนักมวยปล้ำในค่าย AEW หลายคนที่ออกมาแสดงความยินดีกันเนื่องในโอกาสนี้ด้วย ซึ่งถ้าใครติดตาม Twitter ของโทนี่ข่านในช่วงสัปดาห์นั้นนะจะเห็นว่าแกค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีหลายโพสต์ที่ออกมาติดๆกัน จนมีรุ่นใหญ่ของวงการคนหนึ่งออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับ เขาก็คือเอเล็กบิชอปนะฮะ ผู้ที่โลดแล่นอยู่ในวงการมวยปล้ำมายาวนานเกือบ สามสิบ ปีครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมดแล้วนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยเคยผ่านยุคที่พา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แข่งเรื่องเรตติ้งกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ มาแล้วด้วย จากพอดแคสต์ของ Eric Bischoff ครับ ไม่เห็นด้วยกับหลายอย่างหลายสิ่งที่โทนี่ข่านได้พูดเมื่อเร็วๆนี้นะฮะ เพราะว่ามีการพาดพิงเกี่ยวข้องไปถึง WWE ด้วย บิชอปบอกว่าถ้าโทนี่โทรหาฉันเพื่อขอคำแนะนำล่ะจะบอกไปว่าให้หุบปากแล้วก็ทำมวยปล้ำต่อไปซะ นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็น เพียงแค่นำเสนอในสิ่งที่ดีที่สุดที่นายทำออกมาให้แฟนๆ แล้วมันก็พิสูจน์ไปแล้วว่านายทำได้ ก็แค่ทำต่อไปโฟกัสตรงนั้นต่อไป มันแปลกใช่ไหมล่ะที่ฉันจะพูดแบบนี้ มันมาจากปากของคนที่เคยท้าทายกับวินส์แม็กแมนมาแล้ว แล้วก็จบเรื่องมาแล้วด้วย แต่นี่คือความแตกต่าง เพราะสมัยที่ฉันยังแข่งเรื่องเรตติ้งอยู่นะ มันคือ head to head ของจริง เพราะว่าเราออกอากาศในวันและเวลาเดียวกัน โชว์ของฉันเริ่มพร้อมกับโชว์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ในทุกๆสัปดาห์ ครั้งหนึ่งโทนี่ข่านเคยบอกว่าตัวเขาและ AEW อยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายกับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ในยุคปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะฮะ แต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำข้อผิดพลาดแบบที่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เคยทำ ซึ่งบิชอปก็ตอบกลับไปแรงๆบอกว่านั่นเป็นการแข่งขันที่แท้จริง ดังนั้นฉันจึงผิดหวังเล็กน้อยกับสิ่งที่ได้ยินจากโทนี่ข่าน เขาเป็นคนเก่งนะ แต่หุบปากซะจนกว่าจะได้แข่งกันจริงๆ ฉันต้องแข่งกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ทุกสัปดาห์แบบ head to head เวลาตรงกันนี่แหละของจริงไม่ใช่การแข่งกันแต่งตัวคอสเพย์ ซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะก็มาจากพอดแคสต์ของ Bischoff ครับ โดยตัวเขาเนี่ยนอกจากจะเคยทำงานที่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู และ WWE ที่เราคุ้นกันแล้ว ก็ยังเคยเป็นทีมงานของหลายๆค่ายมวยปล้ำอาทิเช่น Impact แล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอ ด้วย แถมครั้งหนึ่งครับ Eric Bischoff คนนี้นี่แหละก็เคยร่วมงานกับ AEW เหมือนกันในรายการ Dynamite ซึ่งเรื่องราวของการตอบโต้กันไปกันมาใน อี พี วันศุกร์ที่ สิบห้า นะฮะ ทำให้หลายคนเนี่ยจับตามองกันต่อว่า smackdown และ Rampage ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาจะเป็นยังไง และผลลัพธ์ที่เพิ่งออกมาล่าสุดก็คือทางด้าน Rampage ครับทำไปได้ ห้าแสนสามหมื่นสามพัน นะฮะ ตลอดโชว์ ซึ่งตกลงจากสัปดาห์ก่อนนู้นประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ส่วนยอดผู้ชมอายุ สิบแปดถึงสี่สิบเก้า อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ครับ ส่วนทางด้าน smackdown เนี่ยย้ายกลับไปที่ช่อง Fox หลักนะฮะ ก็เลยมีผู้ชมหลักล้านอีกครั้ง โดยใน อี พี ของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเนี่ย มีผู้ชมทั้งหมด สองล้าน สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะ และผู้ชมอายุ สิบแปดถึงสี่สิบเก้า อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผมมีของแถมให้ท้ายคลิปนะฮะ จบเรื่องเรตติ้งสุดร้อนแรงไปแล้วเนี่ย ซึ่งก็คิดว่าจะต้องมีการแข่งขันกันอีกต่อไปแน่นอน แต่ตอนนี้ครับจะมาต่อกันที่นักมวยปล้ำกันบ้าง ก็ต้องย้อนไปในช่วงสัปดาห์ใกล้ๆกับตอนที่เรตติ้งกำลังเดือดๆนะฮะ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับ Roman Reigns ครับ เจ้าของแชมป์ Universal คนปัจจุบัน ตอนนั้นเขาก็ให้สัมภาษณ์ก่อนจะปล้ำในศึก Crown Jewel กับ Brock Lesnar นะฮะ โดยเรนพูดถึงประโยคเด็ดประมาณว่า ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครที่แตะต้องฉันได้เลยในวงการนี้ และยังได้มีการพาดพิงไปถึงสตาร์คนดังของ AEW อย่าง CM Punk ครับ โดยการกลับมาของ CM Punk ใน สองสาม เดือนที่ผ่านมา มีคนพูดถึงมากนะ และเขาก็ได้ปรากฏตัวในรายการ AEW เป็นประจำต่อเนื่อง แน่นอนว่าการให้สัมภาษณ์กับ Complex ครับ ตัวของโรมันถูกถามไปถึงแมตช์การปล้ำระหว่างเขาและ CM Punk Roman Reigns จึงตอบกลับไปว่า นั่นจะไม่ได้ยกระดับฉันเลย ตอนนี้เขาแก่แล้ว ฉันยังไม่ได้ดูการปล้ำเต็มๆของเขาด้วยซ้ำ แค่เคยเห็นคลิปสั้นๆ และเขาก็เละเทะมาตั้งแต่อยู่ใน ยู เอฟ ซี ฉันว่าไม่มีใครเชื่อหรอกถ้าจะบอกว่าคนที่น้ำหนัก สองร้อย ปอนด์เนี่ยจะมาทำอะไรกับฉันได้ ฉันสูง หก ฟุต สาม นิ้ว น้ำหนัก สองร้อยหกสิบห้า ปอนด์ แล้วก็เป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยม ถ้าฉันไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพตอนสมัยวัยรุ่นนะเผลอๆ ตอนนี้ได้เล่นอเมริกันฟุตบอลอยู่ใน เอ็น เอฟ แอล แล้ว บอกเลยว่าฉันจับโยนเขาได้สบายๆ และเช่นเดียวกันกับพวกนักมวยปล้ำที่เหลือในค่ายนั่นแหละ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เด็กๆทั้งนั้นจิ๊บๆซึ่งหัวหน้าเผ่าก็ดูจะอินกับบทบาทตัวร้ายซะเหลือเกินนะฮะ จึงให้สัมภาษณ์แนวนี้ออกมา ประเด็นนี้มีเรื่องต่อครับ แต่ไม่ใช่พังนะที่ออกมาตอบโต้ กลายเป็นจูเนียร์ดอสซันโตสครับ นักชกมวยกรงคนดังจาก ยู เอฟ ซี ที่เพิ่งมาเปิดตัวในรายการ Rampage เมื่อสัปดาห์ก่อน เป็นฝ่ายออกมาตอบโต้หัวหน้าเผ่าผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ บอกว่าเฮ้ ฉันได้ฟังนายให้สัมภาษณ์นะ ส่งที่อยู่มาหน่อยสิ ไหนบอกว่าจะโยนฉันกับพวกเด็กๆใน AEW เหรอ แล้วก็โพสต์ภาพตอนที่เขาเดบิวต์ในรายการ Rampage นี่แหละ ซึ่งก็มีความแซวๆกันอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสีสันหนึ่งครับ เกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้ในเชิงการตลาดของ AEW และ WWE เพราะอย่างที่บอกครับนักมวยปล้ำหลายๆคนเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะฮะ แม้ว่าจะทำงานคนละที่ก็ตามจบลงไปแล้วนะกับข่าวของเรื่องเรตติ้งใน AEW กับ WWE โดยเฉพาะ Rampage และ smackdown ที่ต้องมาชนกันครับในช่วงเวลา สามสิบ นาที แล้วก็มีการพาดหัวกันไปมากมายว่า AEW ชนะได้แล้ว พอชมคลิปนี้ก็น่าจะได้รับข้อมูลข่าวสารกันไปเต็มที่นะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ